สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาอีกครั้งในคาบวิชาภาษาไทยกับครูป๊อปนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องบันหรือตัวรอหันไปแล้วเนาะครั้งนี้เราจะมีเรื่องใหม่คือเรื่องตัวการันนั่นเอง ตัวการันเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ เขาจะมีหน้าที่กำกับไว้อยู่บนหัวพยัญชนะ หรือสระท้าย เวลาอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงมันเลย ก็คือไม่อ่านออกเสียงตัวการัน แล้วก็ไม่อ่านออกเสียงตัวที่อยู่ล่างตัวการันด้วยพยัญชนะนั้นจะไม่ออกเสียงทันทีนะคะ เช่นคำนี้ครูป๊อปบอกว่าถ้าเจอตัวการันปุ๊บให้หนูตัดมันเลยใช่ไหม ถ้าจัดตัดมันปุ๊บให้เราอ่านแค่ตัวที่มันมีเหลืออยู่ แสดงว่าคำคำนี้อ่านว่า อโองอองนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีตัวการันตัดไปเลยคำนี้เลยอ่านว่า สออะ บอสับเนาะครูป๊อปจะอ่านแบบคำอ่านนะคะครูป๊อปไม่ได้อ่านแบบคำเขียนแล้วเนาะ สอศาลากลายร่างเป็นสอเสือ ส่วนพอพานอยู่ในมาตราแม่กบเราก็เลยจะต้องกลายร่างเป็นบอใบไม้นั่นเองคำนี้ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าตัวการันมีสระอิด้วยแล้วก็มีทั้งดอเด็กด้วย ข้างบนมันอาจจะมีแค่ตัวการันแล้วก็พยัญชนะเลย แต่ข้อนี้มีทั้งตัวการันสระแล้วก็พยัญชนะเราก็ไม่สนใจค่ะ เราก็ตัดมันให้หมดเลยค่ะ เราจะไม่สนใจมันเลยค่ะ ไม่ว่ามันจะมีกี่ตัวก็ตัดมันไปเลยค่ะอ่ะ เปลี่ยนจากสอสลาเป็นสอ เสือสออะกอสาก สออี ทอทหารอยู่ในมาตราแม่กดอ่านว่าสิทธิ์รวมกันเป็นศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ต่อไปจะอาจจะเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูป๊อปจะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองทำด้วย โอ้ย ลองทำสิจะมากระดกลิ้นทำไมเนาะมา คราวนี้ครูป๊อปจะเริ่มให้นักเรียน ฝึกอ่านหนังสือให้คล่องนะคะ เพราะว่าอยากให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้เนาะมาต่อไป มีตัวการันเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะมีสระไม่ว่าสระจะอยู่ข้างบนหรือสระจะอยู่ข้างล่างก็ตัดมันทิ้งให้หมดเลยจ้า ตัดไปเลยกลายเป็น ผอเอาเผาไม่เอกเผาพออะนอพันเผ่าพันอ่ะต่อไป ข้อนี้มาเริ่ม คราวนี้จะเริ่มยากขึ้น ไม่ยากไหม ก็ไม่น่าจะไม่ยากนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยมากเจอกันทุกวันเลย นักเรียนรู้จักวันจันทร์ใช่ไหมคะ วันจันทร์สีเหลืองโอ้ยครูป๊อปใส่เสื้อสีเหลืองพอดีเลยเนาะเป็นวันจันทร์หรือเปล่าเนี่ยวันนี้ มา ถึงแม้ว่าครูป๊อปจะ บอกว่า ตัวการันอยู่บนไหนให้ตัดมันทิ้ง อย่างนี้ใช่ไหมแต่คำพวกนี้เวลาเราสะกดเราจะสะกดว่าจออะนอจันแสดงว่ามันคือทอรอการันนะคะแสดงว่าเราจะต้องตัดทั้งตัวทอทหารตัวรอเรือแล้วก็ตัวการันทิ้งไปด้วยนะคะคราวนี้เราจะเริ่มตัดสองตัวนะเอออันนี้เหมือนกันคำนี้อ่านว่าลักถ้าอ่านว่าลักปุ๊บสอสลานอเนนการันมันคือตัวเดียวกันเนี่ยตัดมันทิ้งสองตัวไปเลยเวลาเราเขียนคำอ่านเราจะเขียนว่ารออะกอลัก อ่ะคณิตศาสตร์มาศาสตร์เหมือนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เออสังคมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเราก็จะเจอเขียนแบบนี้ใช่ไหมมันมันจะเรียกว่าตอรอการันอ่าแล้วก็ตัดมันทิ้งก็กลายเป็นสอสลากายล่างเป็นสอ เสือสออาสอเสืออยู่ในมาตราแม่กดสออาดอศาสตร์นั่นเองคำนี้เป็นข้อยกเว้นอีกแล้ว อันนี้ตัดสองคำใช่ไหมอันนี้เป็นตัดนี่ปุ๊บดูสิตัวการัน อยู่ตรงกลางระหว่างพยัญชนะและสระเลยเห็นไหมคะปกติตัวการันจะอยู่ท้ายสุดแต่นี่เขามาแอบสอดแทรกตรงกลางก็ไม่มีผลค่ะเราก็ไม่สนใจมันอยู่ดีค่ะแล้วก็ตัดมันทิ้งเลยค่ะกลายเป็นเหลือแค่สอเสือเหลือแค่สระอาแล้วก็เหลือแค่นอหนูที่ไม่ได้โดนตัดมันเลยอ่านว่าสออานอสารนะคะคำนี้เหมือนเดิม มีตัวการันตัดมันทิ้งเลยจ้า กลายเป็นอะไร ชอ เออเกอช็อกนั่นเองช็อกนี่อะนะคะ ไหนมีอีกไหมเอามีอีกอ่าคราวนี้ครูป๊อปมีแบบฝึกหัดอยู่ใน สมุดแบบฝึกหัดให้นักเรียนเขียนวันที่วันนี้วันนี้วันพุธที่แปดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้นักเรียนฝึกสมองลองคิดนั่นเองคราวนี้ครูป๊อปอยากรู้สิว่านักเรียนจะรู้ไหมว่าคำแต่ละคำนี้มีตัวการัน อาจบอกบอกใบให้เลยดีกว่าทุกตัวมีตัวการันหมดแต่ว่า ข้างล่างตัวการันนั้นจะเป็นพยัญชนะอะไรนั้นนักเรียนจะต้องไปค้นคว้าหาความรู้เองและให้นักเรียนเขียนคำอ่านให้ครูป๊อปหน่อย เหมือนเดิมอ่านว่าอะไรอ่าครูป๊อปใบให้ข้อที่หนึ่งละกันเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตเขียนอ่านว่าก่อน นี่อามา คำนี้ใช้คำว่าอุโมงค์อุโมงค์นักเรียนเหมือนเดิมถ้าสมมติหนูเขียนได้แล้วใช่ไหมว่าพยัญชนะตัวอะไรการันแล้วเหมือนเดิมเวลาเขียนคำอ่านจะไม่ได้สนใจตัวการันกับตัวข้างล่างใช่ไหมกลายเป็นเวลาเขียนคำอ่านเราจะเขียนว่าออุอุมโองโมอุโมงค์นั่นเองเพราะฉะนั้นสี่ข้อสุดท้ายให้นักเรียนไปฝึกทำเอาเองนะคะสามารถเปิดหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยได้หรือเปิดค้นคว้าหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ